ครับผมสวัสดีครับทุกคนก็อันดับแรกขอบคุณทุกคนนะครับที่มางานผมในวันนี้ครับผม
เออวันเกิดปีนี้27 ปีแล้ว
<laughs> ใช่ครับปีนี้ก็27แล้วครับ
เป็นไงบ้างคะ
จริงๆตื่นเต้นครับคุยกับพี่ๆทุกวันว่าแบบตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบ เริ่มนับถอยหลังขยับเข้าใกล้งานขึ้นทุกวันครับแล้วก็ส่วนของธีมงานปีนี้ผมตั้งใจให้เป็นธีมงานวัด
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนผม เมื่อตอนเด็กๆอะครับก็จะไม่ค่อยได้ออกจากบ้านพอเรียนเสร็จปุ๊บก็จะกลับเข้าบ้านตลอดซึ่งเทศกาลที่ตัวเองรู้สึกว่าเราสนุกแล้วเรา สัมผัสที่ถึงความอบอุ่นของงานก็คืองานหนึ่งคืองานวัด
อืม
ก็เลยอยากจะพาพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่มาร่วมงานผมในปีนี้ครับอยากให้พากลับย้อนวัยกลับไปในช่วงที่สมัยเราเด็กๆอยากให้ทุกคนได้สัมผัสถึงความอบอุ่นความสนุกต่างๆที่เกิดขึ้นภายในงานวัดครับแล้วก็ที่สำคัญงานในปีนี้ผมจัดขึ้นมาแล้วก็มีการทำบุญเกิดขึ้นด้วยครับซึ่ง
อืม
มูลนิธิที่ผมน่าจะคิดว่าอยากจะช่วยมีอยู่2ที่ครับก็คือมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กครับแล้วก็อีกที่ก็คือมูลนิธิของโรงพยาบาลจุฬาครับผมสำหรับผู้ด้อยโอกาสครับ
อืมโดยที่แบบทีมงานวันนี้เราคิดเองทำเองหมดเลยนะคะ
จริงๆแล้วตัวคอนเซปต์ของงานผมคิดเองครับแต่ว่าก็จะได้พี่ๆ organize พี่ๆที่ค่ายแล้วก็ ที่ครอบครัวที่บ้านครับช่วยกันตบตบตบให้มันเข้าที่แล้วก็ออกมาเป็นงานในวันนี้ครับซึ่งจริงๆแล้ววันเนี้ยจัดขึ้นวันที่ 21 มกราแต่คือวันเกิดของผมก็คือจริงๆแล้วครับวันที่ 25 มกราครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้มางานกันเยอะที่สุดก็เลยเลือกจัดที่เป็นวันหยุดครับ
อืมโดยที่เสร็จงานแล้วเราจะไปทำบุญกับมูลนิธิในวันเกิดเราหรือว่าวันไหนเอ่ย
จริงๆหลังจากนี้อาจจะรอเคลียร์ทุกอย่างเสร็จปุ๊บแล้วก็ถ้าสามารถไปมอบให้ในวันเกิดผมได้เลยก็ดีครับแต่อาจจะถามทางพี่ๆฝั่ง organize ด้วยว่าสะดวกวันไหนครับ
อืมทำไมเราถึงเลือกมูลนิธิคะ
ความคิดแรกคือผมอยากจะช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสครับเพราะรู้สึกว่าจริงๆแล้วโอกาสเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับหรือทุกคนจะคว้ามันมาได้อย่างน้อยผมก็อยากเป็นอีกหนึ่งแรงที่มอบโอกาสให้กับใครหลายๆคนที่เขาลำบากครับซึ่งส่วนตัวผมเป็นคนที่เอ็นดูกับเด็กอยู่แล้วด้วยก็เลยที่แรกที่นึกขึ้นได้ก็คือมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กครับส่วนของโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยแค่รู้สึกว่าแบบมันยังมีใครอีกหลายๆคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือซึ่งเราอยากเป็นหนึ่งในแรงสำคัญที่ช่วยผลักดันตรงนี้ครับ
อืม นอกจากสิ่งดีอันนี้แล้วแบบเรามีของขวัญอะไรวันเกิดพิเศษอะไรให้กับตัวเองไหมคะ
อืม
นอกจาก เรา
คิดไม่ออกเลยครับเพราะว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาจนมาถึงวันนี้ครับผมได้ของขวัญหลายๆอย่างจากพี่ๆแฟนคลับจากคนที่บ้านจากพี่ที่ค่ายมาเยอะมากจนรู้สึกว่า เราได้มาเยอะแล้วแบบเราอิ่มเอมใจแล้วเราเลยอยากมอบความสุขนี้กลับไปให้กับทุกคนด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะสำหรับงานวันนี้แฟนจะได้เห็นอะไรบ้างคะนอกจากร่วมทำบุญแล้ว
เป็นโชว์ที่ผมตั้งใจเรียกว่าซ้อมมาจนถึงวันนี้แล้วครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงความเป็นงานวัดมันจะมีความสนุกความโบ๊ะบ้าความแบบ entertain เกิดขึ้นซึ่งจริงๆนอกจากโชว์แล้วครับส่วนของหน้างานเนี่ยมันมีบูธมีกิจกรรมต่างๆให้พี่ๆแฟนคลับทุกคนได้มาร่วมงานเพราะว่าแบบผมอยากรู้สึกว่าปีนี้อยากให้ทุกคนมางานแล้วแบบได้มีส่วนร่วมต่างๆภายในงานวันเกิดของผมด้วยแล้วก็มีโชว์พิเศษปิดท้ายซึ่งเป็นเพลงที่ผมเรียกว่าชอบที่สุดเพลงหนึ่งของตัวเองเลยแต่ว่ายังไม่เคยร้องที่ไหนเลยครับ
นอกจากโชว์พิเศษแล้วมีคนพิเศษมาร่วมด้วยไหมคะ
อันนี้ตั้งใจบอกว่าชวนเขาตั้งแต่วันที่คิดคอนเซปต์งานเสร็จแล้วแล้วเขาก็แบบเหมือนตั้งตาแล้วแบบอยากมาร่วมเหมือนกันก็จะได้เห็นแน่นอนครับซึ่งวันเนี้ยมาคุมธีมแน่นอน ครับผม
นอกจาก วันเกิดมีให้ของขวัญอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ให้ไปแล้วเมื่อกี้เลยน่ารักมากครับคือตอนแรกผมเขาอะเซอร์ไพรส์ผมบอกว่าแบบพี่พีทเนี่ยผมอะตั้งใจแบบทำเองด้วยคิดเองด้วย
เออ
แต่ยังไม่เห็นเพราะเขาไม่ยอมบอกจนเมื่อกี้นี้เขาเพิ่งจะให้ผมมา
อ่า
น่ารักมากเป็นเรือ Going Merry ที่ตกแต่งแบบเหมือนทำเองครับ
อืม
ดีใจมาก
ตอนรับแล้วเป็นไงคะ
กรี๊ด <laughs> กรี๊ดว่าผมชอบวันพีซอยู่แล้วแล้วเขาแบบยิ่งทำเป็นเรือ Going Merry มาให้เราด้วยก็รู้สึกแบบโอ้ ยังน่ารักไม่เปลี่ยนเลย
อืมหมายถึงเรือหรือหมายถึงคนให้คะ
ก็ทั้งหน้าทั้งเรือทั้งคนให้ครับ
เออเนาะค่ะ นอกจากความพิเศษของเราสองคนแล้วตอนนี้เราสองคนก็กำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่ด้วย
ใช่ครับตอนนี้ก็เปิดกล้องกันแล้วครับสำหรับต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ก็อยากจะขอฝากทุกคนติดตามด้วยครับซึ่งในนี้ถ่ายไปแล้ว4คิวครับเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มนักเขียนก็คือต้องรักผมเองที่บังเอิญเขียนนิยายยังไม่จบแล้วโดนเพื่อนเนี่ยพาส่งไปพักผ่อนที่เกาะทางใต้จนได้ไปเจอกับไกด์หนุ่มนักดำน้ำก็คือฟอร์ดที่เล่นเป็นมหาสมุทรนั่นเองครับซึ่งเรื่องราวความรักระหว่างหนุ่มนักดำน้ำกับ sugar เรียกว่า sugar daddy ได้เลยจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ปีนี้เรานอกจากซีรีส์แล้วมีเป้าหมายหรือว่าการวางแผนอะไรสำหรับปีนี้เราจะได้เห็นอะไรนอกจากนี้
อืมจริงๆแล้วใจผมคิดไว้ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วว่าปีนี้อยากจะฝึก skill แล้วก็ทักษะต่างๆเพิ่มก็เริ่มเรียนเปียโนครับแล้วก็กลับมาเรียนร้องเพลงให้เยอะขึ้นเพราะอยากจะร้องทุกครั้งหลังจากนี้ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปโชว์ให้กับพี่ๆแฟนคลับแล้วก็พี่ๆสื่อเนี่ยอยากจะทำให้ออกมาดีกว่าปีที่แล้วครับ
ซึ่งเปียโนวันนี้จะได้เห็นได้ไหมคะ
จริงๆตั้งใจอยากจะเล่นภายในงานนี้แต่ว่ากำลังซ้อมอยู่แล้วก็น่าจะได้เห็นอย่างแล้วก็หลังจากนี้แน่นอนครับเพราะวันนี้อยากให้แบบมาเป็น feel งานวัดแบบเต็มตัวเลยครับ
แล้วก็ อืม อืม โอเคแฟนๆให้ของขวัญเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะมีอะไรชิ้นไหนถูกใจเป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ ถูกใจที่สุดน่าจะเป็น พี่ๆแฟนคลับทุกคนที่แต่งตัวมาตรงตามธีมครับ
อ่า
ผมรู้สึกว่าของขวัญ แค่ได้เห็นพี่ๆทุกคนมาร่วมงานผมในวันนี้มันก็คือเป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดสำหรับผมแล้วที่สำคัญคือยิ่งได้เห็นแบบทุกคนแต่งตัวมาสีสันสดใสน่ารักเขา happy กับการมางานวันนี้ก็คือแบบ แค่นั้นผมก็ happy แล้วครับ
พูดให้แฟนอินเตอร์หน่อยสิที่เห็นข้างนอกมีต่างชาติเยอะมากพูดคำสั้นๆขอบคุณแฟนอินเตอร์หน่อย
อ๋อ ได้ได้ครับก็all I want to say to you guys that thank you for always supporting me and always loving me from the first day until now, and hope you guys enjoy for this event and hope you guys get back my happiness and my motivation in this year. So thank you very much. Love you.
อืม โอเคเนาะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม